โอตะเศร้าอำลามิวนิคจบการศึกษาจาก BNK48 ถือเป็นข่าวสะเทือนใจเหล่าโอตะแฟนๆของสาวสาว BNK48 ไม่น้อย หลังมิวนิค นันท์นภัส เลิศนำเชิดสกุลสมาชิกจากรุ่น 2 ได้ประกาศจบการศึกษา และมี stage อำลาอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมา โดยมิวนิคได้แสดง stage กรดพร้อมหน้าสมาชิกในวง ทั้งรุ่น 1 และรุ่น 2 มีโมเมนต์ซึ้งเรียกน้ำตาโอตะได้ไม่น้อย มิวนิคแจ้งเหตุผลในการประกาศจบการศึกษาว่า เธอได้ตัดสินใจจบการศึกษา เนื่องด้วยสาเหตุจากปัญหาสุขภาพ และการเรียน ส่วนการแสดง stage จบการศึกษาจะจัดพร้อมกับ stage วันเกิด ซึ่งน่าจะมีในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม และทั้งนี้จะยังคงเป็นนักแสดงในสังกัดไออัมต่อ สำหรับมิวนิคเป็นสมาชิกวง BNK48 รุ่น 2 ที่มีประสบการณ์ในฐานะนักแสดงเด็ก และการเป็นพิธีกรรายการ Disney Club ซึ่งนอกจากการเป็น center เพลง ซูจิโนซีซั่น ฤดูใหม่ มิวนิคก็มีงานแสดงภาพยนตร์เรื่อง กระสือสยาม และผลงานซีรีส์ One Year 365 วัน บ้านฉันบ้านเธอ และ The Underclass ห้องนี้ไม่มีหอวยที่เธอรับบทนำ